โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะฮะ เราก็ไม่ได้ขี่รถเล่นแบบกันมานานมากแล้วทุกคนวันนี้เราก็จะเอ่อมาอุ่นน้ำมันหน่อยนะครับผมน้ำมันเครื่องเดี๋ยวน้ำมันเครื่องจะบูดเนาะ ก็เอา Z แปดร้อยมาวิ่งยาวๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็วิ่งไปทางอ่าฉะเชิงเทรา พอดีไปรับโทรศัพท์แล้วทุกคน เดี๋ยวเราแบบเอาโทรศัพท์มาวิ่งกันหน่อยเออเอาไม่ใช่พูดผิด สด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 เอา Z แปดร้อยวิ่งกันหน่อย โอ้ ยกล้อขึ้นสะพานมาท่าน <laughs> เหลืองเป็นเหลืองคลิปเนี้ย ก็ไม่ได้วิ่งแบบยาวๆแบบนี้มานานแล้วทุกคน โอ้ อันนี้ไปเอาโทรศัพท์นะ ไม่รู้ผมจะโดนโกงหรือเปล่าโทรศัพท์อ่ะไม่แน่ใจเลย เสียงมันกันกันปะ วับวับวับเอ๊ ถนนมันก็ ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเท่าที่ดูแล้ว ก็นานๆออกมาบิดอย่างเงี้ยนะทุกคน ก็ขี่ไปเลย แล้วก็ขี่แบบเขาเรียกอะไร safe zone อ่าหรือว่า save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเร็วไหมก็เร็วอยู่ แต่ก็ไม่ได้แบบเร็วสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ขี่แบบ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบกำลังดี เนี่ยขี่ถ้าขี่ Z แปดร้อยนะขี่แบบประมาณเนี้ยจะประหยัดน้ำมันมากครับทุกคน ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเนี่ยประหยัดน้ำมันมากบอกเลย แต่ประมาณเนี้ย ผมว่าประหยัด อะไรวะแป๊บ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 อ๋อนึกว่าตำรวจ โอ้โห เดี๋ยวน้ำมันบูดเดี๋ยวมันบูด เราก็ขี่แต่แบบมาทำงานอ่ะเราไม่ได้ขี่ยาวๆอะไรแบบนี้มานานแล้วเพราะว่ามันติดโควิด เจอน้ำมันบูด อันนี้ผมว่าไปรับโทรศัพท์เฉยๆนะก็เลยออกมา โอ้ย เสียง Z แปดร้อยก็เร้าใจเหมือนกันนะเนี่ย อ่า โอ้ ยังไงไปเล่นโค้งอะไรทุกคนรถเยอะ หลังมีว่าหลังว่าง ออกขวา ยาว เส้นแบบร้อยวิ่งเท่าไหร่ คนมาดู ล้อหน้ามันหกสิบแล้วทุกคนมัน มันสายว่ะ มันสายทุกคนเห็นไหมมันสาย ผมใช้ยางใหม่อ่ะ ยางปกติผมวิ่งอยู่อันเนี้ย งั้นก็วิ่งประมาณร้อยสามสิบแล้วกันยาวๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองทุกคน การขี่รถไม่ใช่ว่าเราจะขี่เร็วอย่างเดียวนะ เราต้องดู safe zone ของตัวเองด้วยว่า รถเราวิ่งได้แบบไหนหรือว่า เออขี่ได้ความเร็วเท่าไหร่เออแล้วก็ยางเราอย่างเงี้ยสามารถเกาะพื้นได้ประมาณเท่าไหร่หรือว่าเทโค้งเงี้ย เราจะไปแบบเอ่อ ทั้งที่รู้ว่ารถเราเทโค้งไม่ได้เราจะไปเทสุดไม่ได้นะทุกคนบางคนอาจจะเทแบบเทจนหลุดโค้งก็มีเนาะเออ ก็เห็นมาเยอะแล้วเทหลุดโค้งอ่ะเออ โอ้ เอาเป็นว่าเราก็ขี่แบบ safe zone ตัวเองครับทุกคน พอรถผมมันเบาแล้วเนี่ยเห็นไหมดอกแดกดอกแดกดอกแดกเลย โคตรเบาเลย แหม ดูเหมือนเท่ เราเสียดายแล้วเรายกล้อไม่เป็นเนาะถ้าคนยกล้อเป็นเขาเปิดยกล้อไปเลยนะเนี่ย เรายกล้อไม่เป็นอ่ะ <laughs> มันดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ขี่แบบนี้มานานแล้วเนี่ย ที่จริงอยากจะขี่แรงๆว่ะแต่มันส่าย ถึงร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ทุกคนถึงร้อยห้าสิบไหม ผมไม่ได้มองไม่เลยเมื่อกี้เนี่ยมองข้างหน้าอย่างเดียวเลย ไม่รู้ถึงร้อยห้าสิบหรือเปล่านะแต่รถมันส่ายๆนะเมื่อกี้ทุกทิกทุกทิกทุกทิก เออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย รถขายไก่ย่าง What the fuck โอ้โหควันเต็มเลยทุกคนเห็นไหมนู่น ข้างหน้านู่น เหมือนจะมีรถออกมา โอ้โห เอาไปผ่าเครื่องได้แล้วเนี่ย สงสัยอะไรเขาเรียกอะไร อะไรวะ อันนี้เหรอคลัตช์หมดเหรอหรือว่าอะไรมันควันขึ้นแบบเนี้ย คลัตช์ใกล้หมดเหรอ ไม่งั้นก็น้ำมันเครื่องบูดแล้วมั้งเนี่ย น้ำเข้าเครื่อง โอ้ย มันก็มันนะเขียเนี่ย มุมกล้องใหม่มุมกล้องใหม่ เขี่ยวมาเนี้ยกำลังดีเนี่ยร้อยสามสิบเนี่ย เออร้อยสามสิบทำเป็นหมอบ <laughs> ตลกว่ะ เฮ้ยมีไฟเขียวไฟแดงด้วยเหรอ โอ้ ถนนมันโล่งดีนะขี่ยาวๆเนี่ยก็สนุกดีนะ โอ้ มอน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  อยากจะยกล้อไปจังเลยว่ะ เป็นไงขี่ยาว เนี่ยถ้าเป็นร้อยใครถามว่าประหยัดไม่ประหยัดก็ดูเอาแล้วกันนะครับทุกคน ขี่ชิวๆไปเลยอ่ะ วิ่งร้อยสามสิบบวกชิวๆนะ แค่เป็นร้อยอ่ะ ชิวๆเลย เวลาไปเที่ยวก็ กลับบ้านเนี่ยผมขี่ประมาณนี้แหละ แต่ไม่จริงหรอกมั้งบางทีกลับบ้านก็ร้อยแปดสิบ <laughs> วิ่งร้อยแปดสิบอะ ไปได้ปะเนี่ย โอ้โหน่ายกล้อมากเลยครับทุกคน เสียดายยกไม่เป็น ถ้ายกเป็นนี่ยกยาวเลยนะเนี่ย ฟูดฟูดไปเลยนะเนี่ย เออ ทางยาวๆขี่รถกลางคืนก็น่าจะสนุกดี โอ้เวอร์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  ถึงเทศบาลยังวะเนี่ยจะไม่ถึงใช่ปะ อยากจะยกล้อเป็นเนาะ พูดหลายครั้งแล้วเนี่ย อ๋อมันดี เนี่ยครับ Z แปดร้อย ขี่มันดีผมบอกเลยขี่สนุกสนุกสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะซื้อเลย แนะนำแนะนำซื้อเลย เครื่องไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เราขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอา เปลี่ยนทุกอ่าของผมเปลี่ยนทุกประมาณสอง สองพันห้ากิโลผมก็เปลี่ยนแล้ว ผมใช้เป็น M ซอย M ซอย ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะฮะทุกคน เน้นขี่ออกนอกแต่พอเราขี่ในเมืองเราก็สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับทุกคน ซื้อเป็นอันนี้เป็นของคามาไปเลยก็ได้ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะทุกคนขี่ในเมือง สตาร์ทเครื่องแป๊บเดียวร้อนแล้วก็ขี่ได้เลยเนาะ โอ้ เฮ้ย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  ผู้ใดตดนอกกันครับเอ้ย ด่านอะไรวะทุกคน อย่าว่าเถอะ อย่าว่าเถอะ อ๋อ โอ้ โอเคครับทุกคน ก็เอาประมาณแค่นี้แหละสดๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย